นิ่งแล้ว
เอาละครับอีแหลวลอดฟ้า นายช่างที่ตกแต่งทำเรือก็ ค่ายตาหวานช่างไพลินเกิดน้อยเมื่อปีหกสิบส่วนธิดาหอมไกลก็ค่ายตาหวานนายช่างเดียวกันครับแต่คนละพศ ต่างกรรมต่างวาระต่างเวลาครับเรือพี่เรือน้องมาดูเที่ยวนี้ ระหว่างช่างไพลินเกิดน้อยอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรไอ้หนุ่มหน้ามนคนทำเรือ วันนี้ระหว่างเรือพี่กับเรือน้องบอกไหนจะแน่กว่ากันครับ
เอาละครับช่างคนเดียวกัน ใครจะแน่อยู่ที่กำลังฝีพาย อีแหลวลอดฟ้าหนึ่ง อีแหลวลอดฟ้าสอง ธิดาหอมไก่ น้ำเงิน
ถ้าอยากจะดูความเก่าก็ต้องไปดูอีแหลวลอดฟ้า แต่ถ้าจะดูความสดต้องไปดูธิดาหอมไกลครับ
อ่า
ระหว่างปีหกสิบกับปีหกห้า
เอาเลยครับ สนามแห่งนี้จะเป็นยังไงฝุ่นตลบกบแม่น้ำณสนามวัดศรีบึงบูร พร้อมจะทะยานออกมาณอีกไม่กี่นาที เอาเลยครับท่านผู้ชมจดจดจ้องไปอยู่ที่จุดปล่อย จะออกได้ไหม พร้อมแล้ว
มาดูสิว่าร่องน้ำสีน้ำเงินครับอธิดาหอมไกลนั้นยกพาย บอกว่ายังไม่พร้อม ส่วนนี้แหลวลอดฟ้าสอง
ออกมาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละว่ากับฟ้าสถานที่สะเทือนขับเคลื่อนด้วยแรงอันสาด้วยแรงที่ปินดีถือถึงออกมาเหมือนคงขาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟตากโคตากไฟตากโคตากปีเรือคู่ชิงชนะเลิศสนามดีมีคุณภาพจากวัดศรีบึงบูรชิงทูลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีหกหกเริ่มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเที่ยวแรกเที่ยวแรกยังกินกันไม่ลงหัวปีหัวท้ายปีท้ายใครจะไปใครจะอยู่เอาละไว้เอาละว่าตอนนี้เรือต้องสำหรับคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างกินต่างกินต่างแกต่างคนต่างไปต่างคนต่างดีหอมไกลกับอีเหลวอีเหลวกับหอมไกลใครจะไปใครจะอยู่เริ่มจะเปิดผายหงายมือใส่กันมาแบบเต็มเต็มละจ้า
โอ้โหท่านผู้ชมครับจับตาดูกับห้าเทียมที่ผ่านมาทั้งอีแล้วสองและธิดาหอมไกลต่างคนต่างไม่เคยพ่ายแพ้ทีมใดและเที่ยวนี้จะใครจะมาดูกันว่าใครจะแพ้ใครจะเป็นฝ่ายชนะอีแล้วลอดฟ้าตอนนี้ตีหนีขึ้นมาหอมไกลตีติ้งขึ้นมาคู่ขี้สูสีดูดีกันมาหัวท้ายจะหัวท้ายจะมาแพ้ธิดาหอมไกลอีแล้วลอดฟ้าอีแล้วลอดฟ้าธิดาหอมไกลคู่ขี้สูสีกันมาทีเดียวตอนนี้ยังดูบอกบอกมาทุกหอมไกลหนีหอมไกลหนีอีแล้วหนีอีแล้วหนีอีแล้วหนีหอมไกลธิดาหอมไกลและแล้วก็
หัว
รวดเข้า
เข้าเส้น
เข้าเส้น
เส้นชั
ชัย
ชัย
ย
ผลการแข่งขันเรือคู่ที่ ยี่สิบสี่ เป็นรอบชิงชนะเลิศในประเภทกอเที่ยวที่หนึ่งระหว่างอีแหลวสองกับธิดาหอมไกลผลการแข่งขันผู้ชนะร่องน้ำน้ำเงินธิดาหอมไกล